สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรวิ่งล่างตัวเดียวแบบเน้นๆนะให้สมาชิกได้รับชมกันเอาวิ่งล่าง สูตรเก่าสูตรนี้นะครับมันเป็นของอีกช่องเล็กนะฮะก็คือเดี๋ยวผมมี นี่ฮะ ช่องเล็กของผมคือช่องแอดทอน Channel ก็คือสูตรแรกนี่ฮะนี่ฮะ เนี่ยสูตรแรกนี่นะสมาชิกนะเป็นสูตรเก่าผมเอานำของอีกช่องเล็กนะมาลงให้งวดที่ผ่านมาได้เลข3อันนี้สูตรที่2นี้มันหลุดนะผมนำเฉพาะสูตรที่เข้านี้มาเขียน ลงให้นะครับ สมาชิกนะเป็น ลงในช่องนี้เป็นงวดแรกแต่มันเป็นของสูตรเก่าของอีกช่องหนึ่งก็เข้าตามนี้จริงพูดง่ายๆตามนี้เลยนะสมาชิกนะก็ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นี้จากช่องเล็กของผมเอาช่องเล็กมา ลงให้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่ติดตามช่องเล็กของผมช่องแอททอน Channel ก็นำมาแบ่งปันให้ในช่องแอททอนนักคำนวณนะครับ เป็นวิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับงวดนี้ผมหมายมั่นปั้นมือกับสูตรนี้มากในช่องนี้นะครับก็เลยชอบตัวนี้พูดง่ายๆผมก็เลยนำสูตรนี้มาคำนวณ ต่อยอดให้เป็นสูตรเก่าแล้วก็มาเทียบกับสูตรนี้สูตร10ล่างคู่คี่เดิน 20 กว่างวดนะสมาชิกนะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าของช่องนี้แหละฮะช่องแอททอนนักคำนวณนี่แหละงวดที่ผ่านมานี่ผมเน้นให้3กับ5นะครับ หลัก10คู่คี่งวดที่ผ่านมาได้เลขคี่ได้1 3 5 7ผมเน้นไปที่3กับ5พูดง่ายๆงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับหลัก10ล่างผมเน้นไปที่3กับ5แล้วก็หลักหน่วยล่างเน้นไปที่0กับ8ก็จับ0 3 0 3 8แล้วก็5 3 5 8จุดสรุปผมเอาไปสรุปก็ในสูตรนี้ด้วยก็เข้าเต็มๆเลย30นะครับก็ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะงวดนี้นะครับจะได้คู่หรือคี่นะครับ บอกไว้ก่อนฮะสำหรับ2สูตรนี้อันนี้เป็นเลขวิ่งล่างนะ เลขวิ่งล่าง กับเลขหลัก10ล่างคู่คี่นี้มันไม่ชนกัน ในเมื่อมันไม่ชนกันเดี๋ยวจับฮะอันนี้เอาตัวนี้วางไว้เป็น10ล่าง อันนี้ก็วิ่งล่างก็เป็นหลักหน่วยเลยเพราะว่าอันนี้เป็นหลัก10เดี๋ยวจับก็จะได้4ชุด นะครับเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูแบบนี้นะได้4ชุดนะสมาชิกนะ ก่อนที่จะเข้าไปนะครับรับชมสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกัน นะฝาก ช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ เอามาดูสูตรวิ่งล่างนะสูตรวิ่งล่างสูตรนี้กันก่อนนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ ขออีกช่องหนึ่งเหมือนที่ผมได้บอกไว้อ้าวงวดนี้ งวดแรกนะสูตรได้เลข9พ้นออก99นะครับมาทั้ง2ตำแหน่งเลยก็คือ10หน่วยล่าง นะครับถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2สูตรได้เลข7พ้นออก71นะครับออก71 7ก็มาที่หลัก10ถูกเป็นงวดที่2ถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรงวดที่3มาสูตรได้เลข6พ้นออก65 6ก็มาที่หลัก10สำหรับสูตรนี้ก็ชอบมาหลัก10เหมือนกัน นะครับ ชอบมาหลัก10เหมือนกันถูกเป็นงวดที่3ครับ เอางวดที่4ฮะ วิ่งล่างตัวเดียวฮะได้เลข9ฮะพ้นออก99 9ก็มาที่10หน่วยล่าง ครบ ถูกเป็นงวดที่ <coughs> โอ้ย <coughs> โทษทีฮะสมาชิก <coughs> กดไหลย้อนนี่ครับ <laughs> โอ้โหเกือบพุ่งออกทางปากนะพูดไปพูดไปกดไหลย้อนขึ้นนะโทษทีนะสมาชิก โอ้ตายตายตาย <coughs> นะเป็นกดไหลย้อนอยู่นะสมาชิกนะพูดไปพูดไปนะ <coughs> ดันขึ้นอ่ะงวดที่5สูตรได้เลข9ตัวเดียวมันออกสูตร9นะครับ9เข้ามาที่หลักหน่วยอ่ะวันนี้มาที่หลักหน่วยนะครับ ถูกเป็นงวดที่5งวดที่6ก็คืองวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข3ผลออก30นะฮะ3ก็มาที่ ครับ3ก็มาที่หลัก10ล่าง นะครับ ถูกเป็นงวดที่2 3 4 5 6ถูกงวดที่6นะสมาชิกนะถูกงวดที่6ไปดูกันฮะ งวดนี้ได้เลขตัวไหน นี่ครับวิธีทำนะสมาชิกนะวิธีทำฮะนำหลักแสน1ครั้งบวก10บน1ครั้งนะฮะบวกหน่วย3ตัวหน้า ครั้งที่1 1ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกและค่าคงที่เอาบวกกันดูฮะ2บวก7ลงท้ายเลข9 9บวก9ลงท้ายเลข8 8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก8ลงท้ายเลข2 2บวก4ลงท้ายเลข6 6บวก5คงที่ ลงท้ายด้วยเลข1นี่ฮะ ผมคิดว่าน่าจะมีเลข1นะงวดนี้1เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาที่หลัก10ล่างนะฮะเพราะผมจองไว้แล้วหลัก10ล่างเป็นเลขคู่ <laughs> ฉะนั้นผมวางเลขหนึ่งนี้ไว้ที่หลักหน่วยล่าง อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดผมใช้จริงสำหรับ นะครับเดี๋ยว เพราะว่า นะครับ4ชุดเดี๋ยวช่วงท้ายที่ผมจะจับชุดให้เลยนะ4ชุดตรงๆนะสมาชิกนะถ้าใครจะไปกลับอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ วางสูตรนี้ไว้ก่อน วิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักแต่ผมเน้นไปที่หลักหน่วยล่างนะงวดนี้ อันหนึ่ง นะครับ ใครชอบบนผมเลขหนึ่ง หลักหน่วยล่างก็ว่ากันไปนะงวดประจำวันที่ 1/7/66 รอลุ้นกัน วิ่งล่าง ตัวเดียวได้เลขหนึ่งนะงวดนี้ สูตรนี้ มาต่อกันกับสูตรนี้นะสูตร10ล่างคู่คี่เดิน20กว่างวดนะฮะงวดที่ผ่านมาได้เลขคี่ได้1357เน้นไปที่3กับ5ผลออก30ก็มาตามสูตรเลยนะ ก็ตามนี้เลยนะครับเป็นสูตรเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยลงจริงให้งวดแรกก็ถูกงวดนี้ได้เลขคู่หรือเลขคี่ไปดูกันนะสมาชิก ครับ <coughs> อันนี้ได้เลขคู่งวดที่ผ่านได้เลขคี่งวดที่ผ่านมาเอางวดนี้ได้เลขคู่หรือเลขคี่นะวิธีทำนำหลัก หมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข2คงที่เอาบวกกันดูฮะ6บวก5ลงท้ายเลข1นะฮะ1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก0ก็ได้2 2บวก8ลงท้ายเลข0 0บวก8ก็ลงท้ายเลข8 8บวก2คงที่8บวก2คงที่ลงท้ายเลข0ฮะ0บวกเพิ่มเป็น2ได้เลข2 2บวกเพิ่มเป็น2ได้เลข4 4บวกเพิ่มเป็น2ได้เลข6ครับตามนี้เลยอันนี้ผมวางไว้ที่หลัก10นะฮะเพราะมันเป็นสูตรหลัก10อยู่แล้วนะครับหลัก10งวดนี้จะเป็นเลขคู่ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะแจ่มฮะ ผมค่อนข้างจะมั่นใจทั้ง2สูตรนี่แหละนะ แคปสูตรนี้ไว้ฮะ ได้เลขคู่ฮะงวดนี้นะครับได้เลขคู่งวดที่ผ่านมาได้เลขคี่ งวดนี้ได้เลขคู่ เจ้าบอกคุณลุนช่องเอ้ย ขออย่าให้สูตรหลุดเด้อถ้าสูตรไม่หลุดก็แจ่มละฮะงวดนี้2สูตรนี้ งวดนี้ได้0 2 4 6 10ล่างขาดเลข8ตัวเดียว10ล่าง ขาดเลข8ตัวเดียว10ล่างก็ ลงจริงให้งวดที่2นะฮะ10ล่างนี้คู่คี่ งวดประจำวันที่1/7/66ทีนี้ผมจะนำ2สูตรนี้อันนี้มันเป็น10ล่างใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น มันไม่ชนอันนี้เป็นสูตรวิ่งล่างนะเป็นสูตรวิ่งล่างมาได้ทุกหลักแต่มันไม่ชนฉะนั้นก็จับฮะ4ชุดครับเดี๋ยว ไหนล่ะกระดาษมา จับชุดให้เลย นะครับ จับคู่ชุดล่าง2สูตรนะ จับคู่2ตัวล่าง นะจับคู่2ตัวล่าง2สูตร นะครับจับคู่2ตัวล่าง2สูตร อันนี้หลักหน่วยตัวเดียวหลัก10 0 2 4 6นะครับจับเลยนะสมาชิกนะ ก็จะได้เลขนะครับ4ชุด4คู่ชุดนะก็จะได้0 0 1 2 1 0 1 2 1นะครับแล้วก็4 1 6 1สมาชิกชอบตัวไหนฮะ ระหว่าง4ชุดนี้ นะครับงวดประจำวันที่นะครับ1/7/66นะ ช่องแอดทอน นะแอดทอน นักคำนวณนะครับ ช่องแอดทอนนักคำนวณฝากไว้ในอ้อมใจด้วย4ชุดนี้นะอันนี้ผมไม่ใช่ชุดไม่ใช่ชุดสรุปล่างนะสมาชิกนะครับไม่ใช่ชุดสรุปล่างนะชุดสรุปล่างเต็มจะมี9ชุดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อีก2วันเดี๋ยวผมมาสรุปล่างให้อันนี้ก็คือผมนำ2สูตรนี้นะมาจับให้แค่นั้นเองสูตรมันเห็นสูตรมันเดินดีก็มาจับก็จะได้4คู่ชุดตามนี้เลยนะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงกันเด้อสมาชิกเด้อนะครับไม่ใช่ชุดสรุปล่างนะแต่ นะครับชุดสรุปล่าง ผมบอกตรงเลย ชุดสรุปล่างผมเน้นไปมี2ชุดนี้ที่ติดชุดสรุปล่างผมติดตัวนี้ฮะ กับติดตัวนี้ นะครับติด2ชุดนี้41กับ61นี้ นะครับ2ตัวล่างของผมนะถ้าผมเน้นไป2ชุดนี้ก็แล้วกัน ถ้าใครชอบ01กับ21ก็จัดกันไปนะฮะสมาชิกนะสำหรับผมก็เน้นไปที่41กับ61อันนี้เป็นคู่ชุดนะครับจับ2สูตรมาจับคู่ชุดให้นะฮะสมาชิกนะก็ ขอให้สมาชิกเฮงๆนะครับกับ2ชุดนี้ครับใครชอบ2สูตรนี้นำมาประกบคู่ชุดให้ก็ตามนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้นะจะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้เดี๋ยวผมมาสรุปล่างให้นะฮะสมาชิกนะสรุปล่างวันที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆ30นะวันนี้จะได้สรุปล่างตัวไหนก็อีก2วันเดี๋ยวผมมาสรุปล่างให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ